นั้นเราก็เอาต้นมันเอาไปเผาถ่านดีมันโตเร็ว
อ๋อ เนี่ยนะ
มันเป็นต้นที่ไม้ที่โตเร็วกระถินนรงค์
ชื่อต้นอะไรนะ
กระถินนรงค์มันโตเร็ว
อ๋อกฐินณรงค์
ใช่ ทั้งนั้นเลยพี่เนี่ยลองเอาไปพิมพ์ดูถ้าสีมันติดก็จะขายได้
อ๋อใบนี้พิมพ์ผ้าได้ด้วยกฐินณรงค์มันร่มเงาดีเนาะ
หมากนี่ก็เหมือนกันขาย
โอ้
น้ำมันอะ ยังมีถึงขนาดปากไอ้นี่เลย
เนี่ยขุดบ่อ
ใช่
ขุดบ่อใช้เองน้ำออกดีไหม
ก็
โอ้
ตักไม่ต้องเยอะแล้วอะ
นี่ไง ขุดบ่อขุดกี่วัน
ขุดแค่วันสองวัน
โอ้สุดยอดเนี่ยจะขุดแบบนี้แหละเพราะว่า
เดี๋ยวจะ เอาวงมาใส่
อืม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 โอเคโอเคเลยอ่ะ
ใช่ ขนาดขุดแค่นี้ยังน้ำขนาดนี้
อุ้ยน้ำเยอะมาก
คันน้ำถ้าขุดไปประมาณ3-4 วงได้จะดีมาก เพราะเราอาศัยตรงนี้
อืม
โอ้ตรงนี้มีข้อดีอย่างพี่แสง
เพราะว่า อืม
แง่จะเอาใบอย่างอื่นที่ปลูกที่ขายเอามาปลูกตรงนี้ที่มันชอบน้ำ
ได้ได้ได้
ใบนั้นก็ไอ้นั่นน่ะก้างปลา
ใบก้างปลา
ก้างปลามันชอบน้ำแบบนี้
มันจะมีน้ำซ้ออยู่ตรงนี้เนาะ
ใช่
ผักบุ้งเต็มเลย
ใช่ตัดแล้วมันก็แตกมาอีก
ผักบุ้งกินได้ตลอดเลยเนี่ย
แตกเร็วด้วย
สวยมาก
ยิ่งตัดยิ่งแตกยอดดี
อืมอันนี้ต้นอะไรเนี่ย
ไหนตอนนี้เป็นต้นป่าธรรมดาไม่ได้ปลูกพี่มันขึ้นเองตามธรรมชาติ
อ๋อมันขึ้นเอง มันกินได้ไหมหรืออะไร
กินไม่ได้
อ๋อ
บางอย่างอาจจะเป็นสมุนไพรแต่เราก็ไม่รู้
อืม
มาตรงนี้มัน
ดูติ อันนี้ต้นตาล
เริ่มมัน
อ๋อต้นมะพร้าวมะพร้าวมะพร้าว
มะพร้าวน้ำหอม
อ๋อมะพร้าวน้ำหอม
ทั้งหมดเลย
ใช่มะพร้าวกะทิไหมไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่รวมกันเดี๋ยวมันจะกลายพันธุ์
อ๋อมะพร้าวน้ำหอม
มันต้องปลูกแบบโดดๆเลย
ปลูกกิน มีทุกอย่างเลยเห็นไหมคะ บ้านเรา
นี่ไงยูคาลิปตัส
อันนี้เขาเรียกอะไรนะลืมแล้ว
ต้นผักกูด
เออผักกูด
เดี๋ยวจะมาปลูกไว้หน้าฝนเนี่ยจะมาปลูกให้ริมรั้วกับใบก้างป่า
ผักกูด อันนั้นอันนั้น อันนั้น
บอนอันนี้ไม่รู้บอนอะไร
ไผ่หวานปะ
ไผ่หวานไผ่ต้นไผ่ มีประโยชน์เดี๋ยวพี่แสงแม่ว่าเดี๋ยวจะมาปลูกแตงปลูกถั่วตรงนี้เนี่ย
โอ้ยปลูกได้เลย
ปลูกแตงปลูก
เดี๋ยวจะปลูกแตงปลูกถั่วต่อ
ที่แฉะ
อืม อันนี้ไอ้นั่นปะ เขาเรียกอะไรวะ
ใบยูคาลิปตัสเหลือแค่ต้นเดียวพี่แสงลองดูดิ
อันนี้เขาเรียก อ๋อไอ้ที่เรียกอะไรนะลืมละ
อันนี้คือสโหน
อ๋อสโหน
ดูยูคาลิปตัสเหลือต้นเดียวอ่ะ แต่โตเร็วมากจริงๆยังไม่ถึงปีเลยเนี่ย
ต้นยูคาปลูกมีประโยชน์
ปลูกได้แค่ประมาณ 4-5-6 เดือน
โตไวเนาะ
เนี่ยไงจะมาปลูกถั่วปลูกแตงแถวนี้แหละเนี่ย
ได้ได้ได้
ตรงไหนที่มันขึ้น มันมีประโยชน์
สาวน้อยมาแล้ว สาวน้อยมาแล้ว
สาวน้อยพอลลี่
พอลลี่มาแล้ว
เจ้าบ่าวเจ้าสาวนะครับ
ดูสิ
ญาติพี่น้อง
อันนี้ขนุนอะไรเอ่ย
ก็จะได้คุย
น้ำผึ้งหรือเปล่า
เป็นลำดับต่อไปนะ
เต้
เป็นถือว่าเป็น
ปลูกกินปลูกใช้ปลูก
เวลามงคลเนาะ
เยอะขายน้อยกิน จ้าเอ
โมงเช้า นะครับ 9 นาที
จ้าเอสาวลาเว้ย <laughs> โอเค โอเค
เดี๋ยวก็จะตัดสโหนออกขุดรากมันออก
ทำไมอ่ะตัดสโนว์แค่ยัง
จะตกแล้วเดี๋ยวเม็ดมันแตกมันจะขึ้น
โอ้มันแตกไหม ชีวิต
ฝรั่งอ่ะพี่แสงมัน
คนชนบท
1ปีอ่ะมันจะมีผลให้เรากินบ่อยมาก
ประมาณนี้บ๊ายบายค่ะ
ฝรั่ง1 ปีนี่จะออกผลหลายครั้งเราต้องพยายามรดน้ำเข้าไปบ่อย